ก็กลับมามีค่าอีกครั้ง เมื่อเวลาเริ่มมีค่า ชีวิตก็จะค่อยๆ กลับคืนชื่อเสียง ศักดิ์ศรี ความมั่นคง และโอกาสที่เจ้าคิดว่าหายไปแล้ว วิทยาน้ำตาไหลอย่างช้าๆ มันไม่ใช่น้ำตาของความเศร้า แต่น้ำตาของการกลับมารู้จักตัวเองอีกครั้ง
เมื่อใจกลับมา เวลาก็เริ่มสร้างชีวิตใหม่ ก้าวแรกของการลุกขึ้นคือการใช้เวลาถูกหนึ่งครั้ง หลังจากวิทยาเริ่มรู้แล้วว่า เขาเสียเวลาไปมากกว่าเสียเงิน เสียใจมากกว่าเสียโอกาส และพอเข้าใจว่าหัวใจตัวเองเพิ่งกลับมาเดินข้างเขาอีกครั้ง เช้าวันต่อมาจึงเป็นวันที่เขานั่งนิ่งบนพื้นไม้เย็นๆของห้องเล็กๆ โดยที่พระเซนนั่งข้างๆ เหมือนรู้ว่าบทต่อไปของชีวิตวิทยากำลังเริ่มขึ้นในเช้านี้เอง พระเซนมองท้องฟ้าสีเทาอ่อนแล้วพูดเบาๆ แต่หนักกว่าเสียงฟ้า